ขอเจริญสุขท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย และเพื่อนสัตมิกทุกรูปที่รับชมรายการในวันนี้ ในช่วงเดือนตุลาคมหลังจากออกพรรษา ก็จะเป็นหน้ากฐิน ซึ่งวัดทุกวัดในเขตกรุงวอชิงตันดีซี แมริแลนด์ เวอร์จิเนีย หรือรัฐใกล้เคียง ก็ล้วนแล้วแต่มีการ จัดงานทำบุญทอดกฐิน ซึ่งก็ถือว่า เป็นเทศกาลที่ หมู่ชาวพุทธทั้งหลาย ที่เคารพนับถือในพระพุทธศาสนา ต่างพากันขวนขวายทำบุญ อันเป็นมหาสังฆทาน ในแต่ละปีนั้นไม่ว่าจะในประเทศไทย ในประเทศอื่น ในประเทศที่มีวัดในทางพระพุทธศาสนามีพระสงฆ์จำพรรษา ถ้วนไตรมาส ก็ล้วนแล้วแต่จัดงานทำบุญทอดกฐินกันทั้งนั้น ซึ่งในวันนี้ก็ใครอยากจะนำเอาเรื่องราว ที่เกี่ยวกับ การทำบุญทอดกฐิน มาเล่าสู่กันฟัง เพื่อเป็น ข้อคิดสะกิดใจและเป็นความรู้ ในการ ทำบุญทอดกฐิน ซึ่งจำเป็นอยู่เองที่ต้องกล่าวถึงอานิสงส์ หรือความพิเศษของบุญทอดกฐิน การทอดกฐินนั้นนับว่าเป็นประเพณีของชาวพุทธ ซึ่งเรา ทำกันสืบทอดกันมา ทุกยุคทุกสมัยด้วยความศรัทธาเลื่อมใสว่า เป็นยอดแห่งมหากุศล จะเป็นเหตุนำทางให้ผู้ที่ได้ร่วมได้ทำในบุญทอดกฐินนั้น ได้รับอานิสงส์อันยิ่งใหญ่สุดที่จะประมาณได้ เพราะ คำว่าอานิสงส์หรือ ประโยชน์ที่ได้รับนั้น ได้ทั้งผู้ให้ คือทายก และได้ทั้งผู้รับคือปฏิคาหกอันได้แก่พระสงฆ์ อันนี้เป็นบุญพิเศษที่เรียกว่า ได้ทั้งผู้ให้และผู้รับเพราะปกติแล้วผู้ให้หรือผู้ถวายเท่านั้นที่ได้รับบุญหรือได้รับประโยชน์ได้รับอานิสงส์ แต่เพราะเหตุใด บุญประเพณีทอดกฐินนี้จึง ทำให้เกิดอานิสงส์ทั้งผู้ให้และผู้รับ อันนี้ก็ต้องกลับย้อนมา ดูว่ามีความพิเศษอย่างไรมีอานิสงส์มากอย่างยิ่งดังที่ได้กล่าวไว้เพราะเหตุไร ก็เพราะว่าเป็นบุญที่ ทำได้โดยยาก ในปีหนึ่งก็ทำได้เพียงครั้งเดียวเพราะว่ามีข้อจำกัดหลายประการ เช่นว่ากำหนดวัตถุก็คือผ้าที่จะมาเป็นผ้ากฐิน กำหนดผู้ รับหรือบุคคลอันได้แก่สงฆ์ต้องถวายแก่สงฆ์เท่านั้นเป็นการถวายสังฆทาน และกำหนดสถานที่ก็ต้องทำ พิธีใน สีมาหรือในเขตที่กำหนดไว้ และกำหนดระยะเวลาหรือเรียกว่ากาลทาน ก็กำหนดเป็นระยะเวลา1 เดือน อีกทั้งการทอดกฐินนั้นก็ มีเฉพาะในพระพุทธศาสนาเท่านั้น ศาสนาอื่นจะเอาไปเรียกชื่อคล้ายๆกันหรือทำตามประเพณี ก็ไม่ใช่กฐิน เพราะว่าของเรานั้น ในทางพุทธศาสนามีการสืบทอดกันมาตั้ง 2,500 กว่าปีมาแล้วก็พูดง่ายว่าตั้งแต่สมัยที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนชีพอยู่ ต่อเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบัน หรือเรียกว่าเป็น ประเพณีนิยม เป็นพระบรมพุทธานุญาต ที่ พุทธศาสนิกชนมีความเลื่อมใสใจศรัทธา ถือว่า <coughs> เป็นยอดแห่งมหากุศลเป็นยอดแห่งการทำสังฆทาน ที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้โดยตรง ด้วยเหตุนี้การทำบุญทอดกฐินจึง มีความสำคัญ เป็นงานบุญที่อยู่ในจิตใจของชาวพุทธ เรียกว่าเป็นบาทเป็นวิถีชีวิต ของชาวพุทธ ซึ่งในแต่ละปีนั้นจะพลาดเสียไม่ได้ถ้าพลาดไปก็เรียกว่าโอ้เสียดายกันแย่เลย สำหรับ <coughs> ใน ปีนี้ก็เพื่อที่จะให้การทำบุญทอดกฐินที่ชาวพุทธทุกท่าน ได้ดำเนิน ไปอยู่แล้วนะบางวัดก็ทอดไปแล้วบางวัดก็กำลังจะทอด จะได้ มีความรู้ความเข้าใจอยู่บนรากฐานของ ความศรัทธา ความเลื่อมใสความเต็มใจ และก็จะเป็นสุขใจที่ได้ ทำบุญกฐินไม่ใช่ว่า ทำแต่ว่าสักแต่ว่าทำสืบๆต่อกันมาเลยเรียกว่า อาจจะทำบุญเพราะความเกรงใจ อาจจะทำบุญด้วยความไม่รู้ความไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นการทอดกฐินนั้นจึงเป็นการ ทำบุญตามพระบรมพุทธานุญาตหรือตามพุทธประสงค์ คือทำบุญอย่างผู้รู้และรู้คุณค่า ความหมายของบุญที่จะทำลงไปอย่างแท้จริง ดังนั้นก็จึงขอรวบรวมเอาเรื่องราว ประเพณีการทอดกฐินมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้ ก็ต้องย้อนไปถึงอดีตถึงเหตุที่เกิดขึ้นของการทำบุญทอดกฐินก่อน ว่า ในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น มีเรื่องราวเป็นมาอย่างไร เรื่องก็มีอยู่ว่ามีภิกษุชาวเมืองปาฐาหรือชาวปาทยรัฐเนี่ย จำนวน30รูป เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่ไม่ทันเวลา ต้องเข้าพรรษาเสียก่อนเพราะว่า มันอยู่ในเขตฤดูฝน จึงพากันอธิษฐานพรรษา ก่อนที่จะถึง นครสาวัตถีที่พระพุทธองค์เสด็จประทับจำพรรษาอยู่นั้น ตรงนั้นก็เรียกว่าเมืองสาเกต ก็พากันอธิษฐานพรรษาอยู่ด้วยความกระวนกระวายกระกรุ่ม ตอนนี้จะถึงอยู่แล้วแต่ว่าไปไม่ถึงสักที เพราะว่าเวลามันหมดก่อนสมัยก่อนนั้นการเดินทางก็ต้องใช้วิธีเดินเท้า หรืออย่างมากก็ใช้กองเกวียนคาราวานของพ่อค้าอาศัยเดินทางไปกับเขา เพราะไม่มีรถไม่มีเครื่องบินเหมือนอย่างทุกวันนี้ ดังนั้นเมื่อออกพรรษาเสร็จภิกษุทั้ง30รูปนั้นต่างก็รีบเร่งเดินทางเพื่อที่จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า แต่เนื่องจากว่าก็ยังเป็นปลายฤดูฝน สถานที่ต่างๆหรือถนนหนทางก็เต็มไปด้วยโคลนตม ทำให้ภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นมีจีวรอันเปียกชุ่มไปด้วยน้ำฝน เปื้อนไปด้วยโคลนตมและบางรูปก็มีจีวรขาดเพราะว่ามันเก่า ก็เมื่อเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่วัดพระเชตวันพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสถามว่าภิกษุทั้งหลาย พวกเธออยู่สุขสบายดีกันไหมในพรรษาที่ผ่านมาภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูล โดยตรงว่าอยู่กันด้วยความลำบากและการเดินทางมาเฝ้าพระพุทธองค์นี้ก็มาด้วยความยากลำบากเพราะว่า ต้องบุกป่าฝ่าดงและลุยโคลนมีน้ำ ที่เปียกชุ่มอยู่ในจีวร พระองค์ทรงเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมดก็ได้มีพระบรมพุทธานุญาต ให้ทายกจัดผ้าถวายแก่ภิกษุสงฆ์เหล่านั้น แต่ก็มี ข้อกำหนดว่า ภิกษุผู้ที่จะมีสิทธิ์รับผ้า ในเรียกว่ากฐินในการต่อมาเนี่ยก็ต้องมี การอยู่จำพรรษาให้ครบ3 เดือน และในการ หาไตรจีวรหรือว่าในเทศกาลที่อุบาสกอุบาสิกาจะถวายไตรจีวรได้นั้น ก็อยู่ในช่วงระยะเวลา1 เดือนตั้งแต่การออกพรรษาคือแรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงกลางเดือน12ก็คือ วันเพ็ญเดือน12หรือวันลอยกระทงในประเทศไทยนั่นแหละเป็นระยะเวลา1 เดือนเป็นเขตแสวงหาจีวรหรือจีวรกาล กฐินจึงได้ชื่อว่าเป็นกาลทาน ที่จะต้องทำในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ถ้าถวายนอกการนอกเวลาที่ไม่ถือว่า เป็นเขตกฐินนั้นก็ไม่เรียกว่า ผ้ากฐินหรือไม่เรียกว่าการถวายกฐินก็จะเรียกว่าการ ทอดพระป่าหรือถวายอย่างอื่นไป ทีนี้เราก็มาดูความหมายของ คำว่ากฐินเนี่ยหมายถึงอะไรบ้างก็ ประมวลมาสัก 3-4 ข้อเพื่อเป็น เรื่อง ประดับสติปัญญาของท่านสาธุชนทั้งหลาย กฐินนะเป็นชื่อของ กรอบไม้มันเป็นแม่แบบสำหรับทำจีวร ที่อาจจะเรียกว่าไม้สะดึง นะภาษาไทยเป็นไม้สะดึง แต่ภาษาบาลีก็คือกฐิน ไม่ใช่กระถิน ถ้ากระถินทอถุงนั่นก็เป็นชื่อผักไป ผักกระถินนั่น เนื่องจากสมัยพุทธกาลนั้นนะการทำจีวรหรือทำผ้าเนี่ย ที่จะให้ได้ตามลักษณะการกำหนดของผ้านุ่งผ้าห่มของพระนี่ก็ต้องทำได้โดยยาก ซึ่งจะต้องมีกรอบไม้สำเร็จรูปเอาไว้ขึงนะเป็นอุปกรณ์ที่ขึงจีวร ขึงผ้าเพื่อที่จะเอามาทำเป็นจีวร ทำเป็นสบง เมื่อขึงแล้วก็เย็บ เย็บผ้าติดกันผ้าเป็นอาจจะเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยที่ไม่ เอามาผสมกันเป็นผ้าพื้นใหญ่ก็ต้องใช้ไม้สะดึงในการตึง แล้วก็เย็บติดกัน เป็นผ้านุ่งเรียกว่าสบงเป็นผ้าห่มเรียกว่าจีวรเป็นผ้า ซ้อนนอกหรือผ้าจีวรอะไรก็เรียกว่าสังฆาติ นะ รวมๆก็เรียกว่าไตรจีวร ไตรแปลว่าสามนะ ก็ เวลาที่ทำผ้ากฐินนั้นนะ อธิษฐานที่จะให้เป็นผ้ากฐินก็เรียกว่ากรานกฐินไม่ใช่อธิษฐาน เราเรียกว่า กรานหรือทำผ้า ทั่วไปให้กลายเป็นกฐิน เป็นผ้ากฐิน อาจจะเอากำหนดเป็นผ้าจีวรก็ได้ผ้าสังฆาติก็ได้หรือผ้าสบงก็ได้ แล้วแต่เป็นผ้ากฐินได้ผืนใดผืนหนึ่ง นะ แล้วสำหรับไม้สะดึงนั้นนะ ก็เป็นกรอบไม้ที่ทำไว้สำเร็จรูป แล้วเมื่อทำจีวรเสร็จแล้วก็ต้องรื้อแบบ เพื่อเก็บไว้ใช้ในปีต่อไป ดังนั้น เวลา รื้อหรือก็เรียกว่าดอกนะก็เรียกว่ากฐินดอก ก็ทำตามพิธีกรรมในทางพระพุทธศาสนา สองกฐินก็เป็นชื่อของผ้าที่ถวายแก่สงฆ์เพื่อทำจีวรตามแบบ หรือตามกรอบที่กำหนดไว้ ถวายในระยะเวลา1 เดือนซึ่ง อาจจะกล่าวได้ว่าผ้าที่จะนำมาเป็นผ้ากฐินอาจจะเป็นผ้าใหม่ ที่ทอใหม่เสร็จก็เอามาทำเป็นจีวร หรือผ้าเก่าที่ฟอกสะอาดแล้ว หรือผ้าพังสุกุลผ้าเปื้อนฝุ่นผ้าที่เขาทิ้งแล้ว สมัยโบราณก็พระนิยมที่จะ ไปแสวงหาเศษผ้า ตามป่าช้าผีดิบนะก็คือ ศพของชาวอินเดียในสมัยโบราณนี่ก็ อาจจะเผาบ้างหรือไม่เผาก็จะเอาผ้าขาวพันศพ แล้วก็ไปทิ้งเอาไว้ ศพก็เน่าเปื่อยผุพังไป ตามสภาพอาจจะถูกสัตว์ต่างๆแทะ กินศพ เหลือแต่กระดูกแล้วก็เหลือแต่เศษผ้า พระก็ไปเก็บเอามาหรือไปชักเอามาชักผ้าบังสุกุล เสร็จแล้วก็เอามาซัก มาย้อมสีแล้วก็มาเย็บ ทำเป็น จีวรหรือทำเป็นสบงหรือพื้นใดพื้นหนึ่งนั่นแหละ อันนี้ก็ เป็นผ้า ในสมัยโบราณแต่ทุกวันนี้ผ้ามีเยอะ เป็นผ้าไตรสำเร็จรูปทำอย่างประณีตสวยงามทำจากโรงงาน ก็จะได้ผ้าที่มีคุณภาพเนื้อผ้าละเอียด นะสีสันก็เหมือนกันการเย็บการย้อมประณีตจากโรงงาน สำหรับผู้ที่จะถวายกฐินได้นั้นท่านก็ไม่ได้กำหนดนะว่าจะเป็นพระภิกษุสงฆ์ภิกษุสามเณรหรือว่า เป็นฆราวาสอุบาสกอุบาสิกาก็สามารถที่จะ ถวายกฐินได้นะเมื่อถวายแก่สงฆ์ให้สงฆ์ทำสังฆกรรมเป็นอันใช้ได้ อันนี้ก็เพื่อวัตถุประสงค์ในการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่ พระภิกษุผู้มีจีวรเก่าให้มีผ้านุ่งผ้าห่มใหม่ผลัดเปลี่ยน พื้นที่ขาด หรือชำรุดไปแล้ว อันนี้แหละก็คือเป็นการ ทอดถวายกฐินก็เป็นการสงเคราะห์อนุเคราะห์แก่สงฆ์ การทำบุญ ทอดกฐินนั้นก็ อันนี้เรียกกันติดปากว่าทอดนะ ก็คือการวางผ้า ที่กล่าวแล้วนั้นนะ ในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ แล้วก็ ต้องทำในเวลา1 เดือนดังที่กล่าวแล้วนั้นนะ ถ้าทำก่อนหรือทำหลังก็ไม่ถือว่าเป็นกฐิน อีกความหมายหนึ่งกฐินก็เป็นชื่อของสังฆกรรมหรือกิจกรรมของสงฆ์ ที่จะต้อง ลงทำร่วมกันแล้วก็มีการสวดประกาศขอรับความเห็นชอบ จากที่ประชุมสงฆ์ แล้วก็มอบผ้านั้นให้แก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งผู้มีจีวรเก่า หรือผู้มีสติปัญญาสามารถที่จะกระทำซึ่งกฐินธารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต พิธีทอดกฐินส่วนใหญ่ก็มักจะเกิดขึ้นในช่วง เช้านะการจัดทำบุญ ก็จะมีการแห่องค์กฐินไปที่วัด มีการถวายภัตตาหารเพล เสร็จแล้วภาคบ่ายก็อาจจะมีการ เทศน์ฉลองกฐินเสร็จแล้วก็ทำพิธีทอดกฐิน ก็คือประธานก็ จัดวางผ้าที่ลานแดนฟ้าที่หน้าคณะสงฆ์ คณะสงฆ์ก็จะมีพระรูปหนึ่งขึ้นมาอุปโลก นะอุปโลกกฐินและรูปที่สองก็เสริม ว่าข้าพเจ้าเห็นดีเห็นงามที่จะให้ภิกษุรูปนี้รูปนั้น เป็นผู้ สมควรรับกฐินในปีนี้พระสงฆ์ทั้งมวล เห็นพ้องต้องกันก็ยกมือสาธุการของเปล่งเสียงด้วยว่าสาธุ ก็เป็นอันเสร็จเรื่องการทอดกฐินนอกนั้นก็จะเป็นการ ถวายบริวารกฐินทีนี้มาพูดถึงบริวารกฐิน พอคำว่าทอดกฐินจริงๆแล้วเป็นเรื่องของผ้าการถวายผ้า ไม่ได้เกี่ยวกับอย่างอื่นเลยนะ แต่ตอนหลังเนี่ยธรรมเนียมปฏิบัติก็มักจะมีบริวารกฐิน และมีการจัดต้นผ้าป่าหางกฐิน จัดจตุปัจจัยไทยธรรมไว้สำหรับใช้จ่าย ในการเป็นค่าน้ำค่าไฟตลอดทั้งปีหรือว่า รวมทั้งค่าการก่อสร้างเสนาสนะสงฆ์การบูรณะปฏิสังขรณ์อาราม การสร้างถนนเทปูน ไปที่อุโบสถศาลาไปที่เมรุ เผาศพหรือซ่อมแซมต่อเติมเสริมใหม่ ให้เกิดความสะดวกสบายแก่พระภิกษุสามเณรผู้ที่อยู่จำพรรษาในวัดนั้น หรือแม้กระทั่งอำนวยความสะดวกให้แก่พุทธบริษัทที่ไป ใช้ประโยชน์ในวัด ซึ่งก็ต้อง ใช้ ปัจจัยที่เป็นบริวารของกฐินนั่นแหละนะ เพราะฉะนั้นก็ในแต่ละปีก็จะเป็นการระดมทุน ในการที่จะรวบรวมจตุปัจจัย บางวัดก็ทอดกฐินเนี่ยได้เป็นจำนวนมาก ก็เรียกว่า เป็น นโยบายไปเลยว่าการทอดกฐินแต่ละปี การที่จะสร้างการที่จะ บูรณะปฏิสังขรณ์ สิ่งก่อสร้างในวัดเนี่ยก็ต้องรอการทอดกฐินของแต่ละปี ดังนั้นก็ขอให้แยกให้ออกว่าการทอดกฐินจริงๆแล้วเป็นเรื่องของการถวายผ้าแก่พระภิกษุ ผู้มีจีวรเก่า แต่ ประเพณีก็ได้ ปรับเปลี่ยนไปว่า เป็นการ หาทุนในการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดวาอารามหรือว่าเสนาสนะสงฆ์ดังที่กล่าวแล้ว ดังนั้นเราก็มาดูทีนี้ว่าอานิสงส์ ที่ได้แก่ผู้รับและได้แก่ผู้ให้นั้นนะมันมีอะไรบ้าง อานิสงส์ที่ได้แก่พระสงฆ์ผู้รับกฐินนั้น ก็เป็นการปฏิบัติตาม พระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาต ทำให้ได้รับการผ่อนปรนคือว่าการไม่ต้องโทษไม่ต้องอาบัติ ใน5เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องที่หนึ่งนะ ในภาษาบาลีกล่าวเอาไว้ว่าอนามันตจาโร ก็คือเที่ยวสัญจรไปไม่ต้องบอกลาภิกษุที่อยู่ณที่นั้น ไม่ต้องอาบัติปาจิตตีไม่ถือว่าละเมิดสิกขาบท ปกติเราก็ต้องไปลามาไหว้หรือว่าตามธรรมเนียมอาวุโสพันเตก็ต้องมีการบอกกล่าวกัน แต่ธรรมเนียมไทยก็ถึงแม้จะได้รับในสงฆ์ข้อนี้ในการจำพรรษาในการรับกฐินแล้วก็ตาม ภิกษุก็ต้องกล่าวลากันอยู่ดี อันที่สองสมาทานจาโรจะเดินทางไปไหนมาไหนไม่ต้องถือไตรจีวรไปครบสำรับ จะฝากหรือเก็บไว้ในที่อันเหมาะสมแห่งใดแห่งหนึ่งก็ได้ ไม่ต้องอาบัติปาจิตตี และข้อที่สามคณะโภชนังฉันคณะโภชได้ก็เรียกว่าฉันกันเป็นหมู่ตั้งแต่สี่รูปขึ้นไปหรือมากกว่านั้น ก็เรียกว่า สามารถรับนิมนต์ ไปรับประเคนฉันภัตตาหารพร้อมกัน อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นอาบัติปาจิตตี และข้อที่สี่ก็ยาวัฏถันจีวรังเก็บอดิเรกจีวรได้ตามความปรารถนา ก็คือสามารถเก็บผ้านอกเหนือจากผ้าที่ตนอธิษฐานหรือวิกลับไปใช้ได้ เรียกว่าอดิเรกจีวรไม่ต้อง อาบัตินิสกียปาจิตติ และข้อสุดท้ายข้อห้าก็คือโยจัต ตัทธจีวรุปปาโทโซเนสังภวิสติ จีวรลาภอันใดที่เกิดขึ้นในสีมาที่กรานกฐินนั้น จีวรลาภนั้นจักเป็น สิทธิ์ของภิกษุทั้งหลาย ผู้ได้กรานกฐินแล้ว อานิสงส์ทั้งห้าประการนี้พระภิกษุผู้ได้กรานกฐินแล้วก็จะได้รับตลอดเขตอานิสงส์กฐิน5 เดือน คือตั้งแต่แรม1ค่ำเดือน11ไปจนถึงแรม ไปจนถึงขึ้น15ค่ำ เดือน4ของปีถัดไป เรียกว่าได้อานิสงส์ทั้ง5 เดือนทีเดียว ทีนี้มาดูว่าอานิสงส์ของผู้ถวายหรือทายก กฐินเป็นบรมพุทธานุญาตโดยตรง การถวายทานอย่างอื่น มีทายกเป็นผู้ทูลขอให้พระพุทธองค์ทรงอนุญาต เช่นมหาอุบาสิกาวิสาขาก็ทูลขออนุญาตถวายผ้าน้ำฝน พอเห็นภิกษุทั้งหลาย ลำบากในการที่เวลามีฝนตกอยากจะสรงน้ำอะไรต่ออะไรก็ ต้องเปลือยกายบางครั้งถึงขนาดนั้นเชียวก็เลย ต้องขออนุญาตพระพุทธองค์ขอถวายผ้าน้ำฝน แต่การถวายผ้ากฐินนี้เป็นพระบรมพุทธานุญาตของพระองค์เอง นับเป็นพระพุทธประสงค์โดยตรง ดังนั้นจะขอยกตัวอย่างอานิสงส์ การทอดกฐิน ที่จะได้แก่ผู้ถวายก็คือแก่ทายก ประการที่หนึ่งก็คือได้สงเคราะห์พระสงฆ์ทางพระวินัย ได้ช่วยกันจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้เจริญวัฒนาดำรงเสถียรภาพ อยู่ตลอดชั่วกาลนาน เพราะถ้ามีพระสงฆ์แต่ไม่ปฏิบัติตามพระวินัยหรือ ไม่มีการสงเคราะห์ท่านให้ได้รับอานิสงส์ดังที่กล่าวมาเมื่อกี้ พระศาสนาก็อาจจะไม่อยู่ยืนยาวมาจนถึงพวกเราก็ได้ ข้อที่สองก็ได้แก่การถวายอุปถัมภ์และ การบำรุงพระเจ้าพระสงฆ์ อันเป็นมหากุศลที่สำคัญยิ่ง เพิ่มกำลังกายกำลังใจให้แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้ที่อยู่ เป็นศาสนาทายาทสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาต่อไป สามก็ได้รับ การ รักษาวัฒนธรรมประเพณีชาวพุทธ ซึ่งเป็นประเพณีอันดีงาม เสริมสร้างความสามัคคีในหมู่คณะอันนี้สำคัญสุขาสังฆสามัคคี ความสามัคคีเนี่ย เป็นการรวมกันทำสิ่งที่เป็นประโยชน์รวมกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทำให้สังคมมีความเป็นปึกแผ่นมั่นคง โดยเฉพาะสังคมที่อยู่ในต่างประเทศ สังคมต่างแดนที่จะต้องอาศัยความเป็น ปึกแผ่นของสังคมในประเทศนั้นๆ สี่ก็ได้ชื่อว่าปฏิบัติตามพุทโธวาท ห้าได้บำเพ็ญมหาทานบารมีเพราะ การทอดกฐินเป็นการ ถวายมหาสังฆทาน แล้วได้ทำทรัพย์ของตนให้เป็นแก่นสาร ฝากฝังไว้ในพระพุทธศาสนา เมื่อได้ทรัพย์มาแล้วก็แบ่งออกมาเป็นสี่ส่วน ใช้หนี้เก่าให้เขากู้ใส่ตู้ไว้และทิ้งลงเหว นั่นก็คือใช้หนี้เก่าให้ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงผู้มีพระคุณ ผู้ที่เคยเลี้ยงเรามาอุปการะเรามา ให้เขากู้ออกมาก็ให้ลูกให้หลานให้ผู้ที่จะสืบทอด มรดก ใส่ตู้ไว้ก็คือการฝากฝังไว้ในพุทธศาสนาทำบุญทำทานสร้างสาธารณประโยชน์ อันนี้ก็จะเป็นเสบียงไว้เลี้ยงกายไปในภายภาคหน้า ด้วย งานสุดท้ายทิ้งลงเหวก็คือการรับประทานการใช้สอยในชีวิตประจำวัน ซึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ ในการจัดสรรปันส่วนทรัพย์ที่ได้มาควรจะแบ่งไว้ในลักษณะนี้ และข้อที่7ก็ได้ชื่อว่าสร้างบันไดไปสู่สวรรค์แน่นอนการทำบุญกฐินถวายทาน การทำด้วยศรัทธาด้วยความเลื่อมใส ย่อมเหมือนกับการสร้างทางไปสวรรค์โดยแท้ และก็สุดท้ายก็ได้รักษาความดีเดิม ได้เติมความดีใหม่ให้แก่ชีวิตเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิตต่อมากุศลของตน มีบุญเป็นที่พึ่งอาศัย ทั้งในภพนี้และในชาติหน้า สรุปแล้วอานิสงส์ของการทอดกฐินนั้นก็จะ สมบูรณ์ไปด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและนิพพานสมบัติ ถ้าหากว่าจะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ก็จะได้เกิดในตระกูลที่ดี มีสัมมาทิฏฐิ มีเกียรติยศชื่อเสียงที่ขจรกระจายไป และเกิดมาก็จะมีรูปร่างที่มีลักษณะสมส่วน สวยงาม เกิดมาก็จะมีผิวพรรณผ่องใส งดงาม จิตใจ แจ่มใสร่าเริงเบิกบาน จะเกิดมาในภพใดชาติใดก็จะเป็นผู้มีทรัพย์สมบัติมาก ไม่ลำบากในการแสวงหาทรัพย์ ถ้าเมื่อดับขันธ์ละโลกนี้ไปแล้ว ก็ย่อมบันเทิงในสวรรค์ อันนี้คืออานิสงส์ของผู้รับ ย่อมจะได้อย่างแน่นอน อิมินากตปุญเยนะ ด้วยอานุภาพแห่งบุญในการทอดกฐินถวายมหาสังฆทานครั้งนี้ ก็ขอให้ผลานิสงส์ผลบุญนี้ จงช่วยอำนวยสุขผลให้แก่ท่านเจ้าภาพ ขอให้มาเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลปัจจัย หนุนนำให้ท่านและครอบครัวตลอดถึงวงศาคณาญาติ จงมีแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยนั่นก็คือเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละธนปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติลาภยศสรรเสริญ ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และผลที่สุดก็ขอให้มีดวงจิตอันสะอาดสว่างสงบ เจริญอยู่ภายใต้ร่มโพธิ์ทองของพระพุทธศาสนา ตลอดกาลนานเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้